เขาน่าจะไม่มีปัดแล้วโอเคพุ่งมาอย่างนี้ก็สวย พุ่งปึ๊บตีแปะตี เอาตีเรียบร้อยโอ เค โอเคปัดไปแล้วก็สวยพุ่งฟรี ปื๊ดปาดตีพุ่งเตรียมบวก ปาไปปาดโดด โดด แล้วก็ตีโดด โดดดิ โดดอย่างรัวโดดตีขอลาก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ อันนี้เป็นคลิปของ Irelia นะซึ่งเอาไปลง rank มา ซึ่งเราได้เจอกับ Fiora นะมาดูกันว่าเราทำยังไงถึงจะชนะ Fiora นะอันนี้คือเซต item แล้วก็ rune ที่เราเอาไปใช้นะครับ core item ก็เหมือนเดิมคือไตฟอร์ดกับ Ruined King นะเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เห็นปะเขาเลือก Fiora มาเราก็เตรียมเลือก Irelia แล้วแหละ อยากเล่นมานานแล้ว จัดไปครับ แล้วก็มาเจอกันในเกมครับนี่คือหน้าตาของทีมเรานะ โอเคเข้ามาแล้วเริ่มมาก็แน่นอนครับเราไปเลนเดียวคาตากลางวูคอง ป่าแล้วที่เหลือก็บนนะ เรามาช่วยเพื่อนตีสักแป๊บหนึ่งนะเราค่อยไปยืนเลน โอ้ เดี๋ยวเราเจอกับ Fiora นะเราก็พยายามอยู่ของ เราเก็บ creep ไปก่อนนะ
None can do what I do, so I will do it.
ใช้ skill หนึ่งเนี่ยลาด creep แล้วก็พยายามเก็บ stack ให้เราได้ เยอะๆนะเผื่อตอนบวกเราจะได้ใช้ แต่ว่าใช้ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่า mana นี่ตัวนี้ใช้เปลืองนะต้องคิดดีๆก่อนจะใช้นะอัพ skill 3นะครับพร้อมบวกวึบโอ้โหเขาปัดได้ด้วย เราก็เลยพุ่งวืดเลยนะ
Today like you're going to die tomorrow.
ไม่ได้ reset cooldown แล้วก็นี่เห็นปะ พอเราได้ stack ครบนี่แบบตีเวทนี่อย่างแรงอะบอกเลย เอาละเรายังมีจังหวะในการบวกอีกนะ เขาน่าจะไม่มีปัดแล้วโอเคพุ่งมาอย่างนี้ก็สวย พุ่งปึ๊บตีแปะตี เอาตีเรียบร้อย เลิศบัตรไปครับ เนี่ยเราพยายามเก็บ stack ไว้นะแต่เกียร์เรฟก็มานะซึ่ง เราก็สู้เกือบจะไหวแต่ว่าเรือเราน้อยเกินไป ถ้ามีเยอะกว่านี้เราก็สู้ได้แหละ
Need to get
โอเคมาตัด creep ครับเก็บ stack ไว้ Fiora ไม่กล้าเข้าเลย เก็บไว้ครับ พร้อมบวกเสมอเราโอเค โอเคปัดไปแล้วก็สวยพุ่งฟรี ปื๊ดปาดตีพุ่งหนีอย่าหนีบอกเลย ละเหมือนเดิมนะเราก็พยายามเก็บ creep เพื่อที่จะใช้ skill หนึ่งเนี่ยเก็บ stack นะก่อนที่เราจะไปบวกเขา เราก็ต้องหาจังหวะในการบวกดีๆนะ คาตาเราเก็บรัมไม่ได้ไม่เลวไม่เลวอู้เก็บได้อีกแล้ววะ เพื่อนใช้ได้เลย เนี่ยเราก็เก็บไปนะเห็นปะปีกทอง ตีแรงตีเป็นเวทเสริมขึ้นมาด้วยนะ เนี่ยเห็นปะเราจะพร้อมบวกนี่ตัดพอดีโอ้โหแต่ ulti วืดไปแต่ก็ขอตีก่อน เฮ้ย ตายปะโอเค เรียบร้อยครับอีกหนึ่ง Fiora มันหมูหมูว่ะ กลับบ้านครับออกของ โอเค ออกสายฟอร์ดมานะ ดูดิ มานาใช้เปลืองมาก ปีกทองนี่มันโคตรเท่ ดาบทองนะ จริงมันเป็นดาบสีทองอย่างเท่เลย เราไปดีเดินดูหน่อยนะ ไปเลนอื่นสักนิดสักหน่อย วืด เรียบร้อย เขาอยู่ไกลเกิน พุ่งวืดด้วยเมื่อกี้ เขาโดนลุมแล้ว อย่างนี้น่าจะไม่น่าเหลือ โอ้โอล่าก็มา หลบหน่อยครับ หลบนิดนิด ปั่น skill แล้วก็เดินหนี เลือด low เกิน โอ้ยกระตุกอีก กาลิโอเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยเรา โอเคสวยครับเพื่อน ของไม่เลวเลย เดี๋ยวกลับไปเอาของกัน โอเค เอาดูดเลือดมานะ แล้วก็ ขึ้นดาบ ปึ๊บ ปั่นไปก่อน ปึ๊บปึ๊บตีปึ๊บโดด ตีเรียบร้อย ง่ายซะเหลือเกิน โอร่างั้นเหรอ อย่าหวังอะ โอเค ได้ป้อมครับ ไปตีริฟดีกว่า นี่มันโคตรโหดเลยนะ Irelia เนี่ย S tier ไปเลยปะ เอาล่ะ เรากะมาปล่อยริฟด้านบนนะ แต่ก็มีตัวเยอะอยู่ แล้วเพื่อนเราก็เอามาก่อน Fiora ก็มา บรัมก็มา นี่เราก็เก็บ stack เตรียมบวก ปาไป ตัน โดด โดด แล้วก็ตีโดด โดดอีก โดดอย่างรัว โดด ตี ขอละก่อน Fiora เรียบร้อยครับ ขนมมา เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้ช้าๆนะ เนี่ย เราเก็บ stack ได้3อันใช่ไหมปา skill 3โดน2ตัวก็พร้อมบวก แล้วก็พุ่งใส่บรัม ตีทีหนึ่ง ulti แล้วก็พุ่งได้อีกทีหนึ่ง แล้วก็พุ่งใส่บรัมอีกทีหนึ่ง cooldown ยังฟรีอยู่นะ แล้วก็พุ่ง cooldown ใส่ Fiora ก็ได้ cooldown ฟรีอยู่ แล้วก็พุ่งเข้าไป ตี ปัด และก็ได้มานะ เนี่ยเป็นช็อตที่เอามาให้ดูนะ วิเคราะห์ว่าเราทำอะไรยังไงนะ ไปดูต่อกันเลย เป็นไง เมื่อกี้ช็อต เมื่อกี้นี่ Fiora ถึงกับงงกันเลยทีเดียว ฟิวไหวซะเหลือเกิน มาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค bye bye โอเค เราออกเป็นอะไรดี รองเท้าคิดว่าออกเป็นต้านเวทดีกว่านะ เราก็จะดูตัวเขาก่อนนะ แล้วเราก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นต้านเวทนะ เพราะว่ารู้สึก CC เขาเยอะเหมือนกัน เอาล่ะ ลาคีฟ ลาคีฟ ไปพุ่งโดนคนเฉย แต่ก็โคตรแรงเห็นปะ พุ่งทีเดียวนี่กากเลือดกันเลยทีเดียว เราซุ่มแป๊บนึง รอเขาเดินออกมา เตรียมปา skill 3 ปึ๊บโอเคไม่โดน <laughs> แต่เราก็มี
We are the only
ulti อยู่แล้วก็ปุ้งแล้วก็ตีตีปุ้งโอเค แต่ว่าเราก็โดนป้อมตีแรงเกินไปนะ ก็ตายไป ตี creep ตี creep โคตรชาร์ปเลย
None can do what I do.
เวลาลัด creep ด้วย skill เนี่ยแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
I will do.
รู้สึกดีมาก พุ่งลัด creep
Show them no weakness.
ตืด ปืดปืดลัด creep ปืดปืดลัด creep ลัด creep
Stay ready.
ลัด
There is nowhere to get
ปิ้ว แต่โอ้โหวืดไปที
Of our fate.
มา อยากบวกแล้ววะ อยู่3โดน ปุ้งปาด ulti พุ่งฟรี โอ้แต่โดนซีซี knock up ต้องหนีแล้วลาก่อน เลือดเกือบระเบิด ก็ยังป่าไม่โดน เอามังกรดีกว่านะ
None can do what I do, so I will do
จังหวะนี้ ไปครับเพื่อนมังกร ปึ๊บเรียบร้อยสวยงาม กลับบ้านเอาของ ได้ดูดเลือดมาอีกชิ้นหนึ่ง
Tomorrow.
แต่ว่าก่อนกลับก็ขอคีบซะหน่อย เพื่อ แต่หน้ามา ถ้าเราปัดแต่แรกนะเราลด damage ได้เยอะกว่านี้ พยายามขู่เขาแล้วก็เก็บเลือด กลับบ้านครับ
Remember when I danced for fun?
ไม่ไหวแล้ว โอ้แต่ Fiora ก็ตามมา เขาพอส่วนได้แต่เขาก็แฟดหลบมาได้แล้วก็หลบ skill 3เราได้ ถ้าโดนเต็มๆนะ Fiora เราน่าจะแลก Fiora มาได้1ตัว แต่ว่าก็ไม่ได้นะ อะไรเนี่ยเพื่อน จินไม่รู้เรื่อง มาครับ อยู่กลางกันเยอะนะ เดี๋ยวเราไปหาซะหน่อย ว่าไดอาน่าป่าไปอีกแล้ว ถ้าเราเล่นดีๆ เราควรจะปาให้โดนนะ เพราะว่าเป็น skill ที่สำคัญมากในการทำให้Irelia เก่งขึ้น แรงแล้วก็ฟิลนะ แต่ว่า ไม่ควรวืดเลย skill 3กับ ulti เนี่ย แล้ว ulti เราก็ปืด แล้วเขาก็เดินถอยก็เลยไม่โดน skill 3อีกทีเขาก็ปัดได้ โอ้อดพุ่งเลย พุ่งเป็น damage ของเราที่เยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ให้โดนนะ skill ที่มัน reset ทั้งหลาย ไม่งั้น damage Irelia จะหายไปเยอะมาก แต่เขามาเยอะไปแล้ว เดินอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ มากันเยอะเกิน
Stay ready. There is nowhere to get.
มานี่เพื่อน คือตัดไปหนึ่งตัวโอ้โหฟอร์จูนติ พุ่งไม่โดนแต่ก็ ignite ไปแล้วนะ แต่ Fiora เขาก็ได้ตายไป แต่เราก็เกือบตายเหมือนกันนะ เราไปครับ เพื่อนมาเยอะแล้วได้เวลาบวก แต่ว่าเราพุ่งวืดไปทีก็เลยเสีย cooldown ไป แต่เพื่อนก็ได้เก็บไปครับ ถือว่าใช้ได้ พุ่งของเรานี่ cooldown น้อยแล้วนะ ขนาดไม่ reset ก็ cooldown ไม่เท่าไหร่ ถือว่าทำให้เราบวกต่อได้อีก ติดป้อม โอเค
None can do what I do, so I will do
ปืดปืดปุ้ง โคตรเท่
Retreat. Retreat.
ไปครับเพื่อนได้เวลาไปเอาของแล้ว
Danger.
โอ้มีคนลง ปืดตันปุ้งตีโอเคสวยงาม
Attack the Elder Dragon.
กินนมหน่อยกินนม มังกรดีกว่าไป
None can do.
Retreat from the
มาหามังกรอย่ามายุ่งกันตันโดนแต่ปุ้งไม่ถึงถือว่าไม่ค่อยดีแต่ก็โอเค
Stay ready.
ตีตีตี โอ้กาลิโอทำงานดีมากเลยการได้อย่างสวยกลับบ้าน
The blades are honed.
ของ
Let us test their edges. I will do it.
โอ้โหเพื่อนบวกกันอีกแล้ว แต่เรายังเดินไปไม่ถึงเลย ใจเย็นเพื่อนรอด้วยสิ โอ้ ภูคองลึกเหลือเกินโอ้โหเรียบร้อย
Today, like you're going to die tomorrow.
ลึกเกินไปนะจริงๆชัดดาวเลยวะ
Shut down.
มา Fiora ปึ๊บปัดไปโดนเขาก็ปัด นั่นตีแต่อันตียังได้อยู่ปัดตี
No weakness.
พุ่งแล้วก็เรียบร้อย ปึ๊บ มาขอตีป้อมหน่อยเหลือแค่นี้เอง การไม่อยู่หรอก โอซีทีปัดไปครับ แอนตีแล้วเดี๋ยวหาจังหวะเข้ากัน โอ้โห ดูปั่นจังเลยโดดตีโดด แต่เขาโดดหนีกันไปหมด ไม่เป็นไรครับถอยดีกว่าโอ้ damage มาจากไหนวะเนี่ย damage จริงทั้งหลายเนี่ย เจ็บจริงๆดูเลือดหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
We are the only masters of our fate.
โอ้ กลับบ้านครับ
Keep them guessing.
โอ้ไดอาน่างั้นเหรอ
Show them no weakness.
ปืนอีกแหละ ตีโบ๊ะ สวยงาม โอ้ที่แต่ว่าก็ตายไปก่อนแล้วก็โอเค
Their edges.
มา GA ก่อนแล้วกันนะกำหมัดทีหลัง
On my way.
ไปครับเพื่อน
Attack Baron.
บารอน อุ๊ย คนมาหา
Spirit guide me.
ตันสวยเพื่อนได้บารอนแล้ว เรียบร้อย
Live today like you're going to die tomorrow.
เพื่อน เป็นงานมากได้คิวมาด้วยเว้ย
I dance on your grave.
ไปครับดันน่าจะจบได้แล้วนะเขาเสีย2เราได้บารอนด้วย เขาเหลือแค่3ไม่น่ากันไหว โอ้เพื่อนบวก ไม่บรรยะบรรยัง ปั่นไปเรียบร้อย ยังกับปั่นจักรยาน
None can do what I do.
บวกไปเลยปื๊ดปุ้ง ตันปุ้งตีตี เรียบร้อยครับจบเกม GG ครับ และนี่ก็คือIreliaนะที่เอาไปลงแรง หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางในการเล่นIreliaเยอะมากขึ้นนะกับช็อตต่างๆที่เราเล่นให้ดู
Fight for the First Lands!
และเกรด A ด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย